วันนี้ผมอยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์ vivo นะครับ วันนี้อยู่กับ vivo Y100 5G นะครับ ก็เป็นซีรีส์ Y ที่ดีที่สุดตั้งแต่ vivo เคยทำมาเลยนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้มันมีอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือการรองรับชาร์จเร็วนั่นเองนะครับ ซึ่งรุ่นนี้รองรับการชาร์จเร็วสูงถึง 80 วัตต์เลยนะครับ แล้วอะแดปเตอร์ที่เขาแถมมาให้ภายในกล่องนี่คือพร้อมใช้งานเลยนะ 2 นะครับก็คือในเรื่องของลำโพงนั่นเองนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ได้ลำโพงมาใช้งาน 2 ตัวนะครับ ระบบเสียงสเตอริโออีกต่างหากนะครับ ส่วนในเรื่องของกล้องถ่ายรูปนะ เท่าที่ผมได้ไปลองเป็นตากล้องถ่ายนางแบบมานะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นรุ่นที่ถ่ายรูปบุคคลได้สวยมากทุกคน โดยเฉพาะการถ่ายเซลฟี่นะครับ ต้องบอกว่าผิวหน้าดูละมุนดีมากนะครับ ส่วนการถ่ายบุคคลด้วยกล้องหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ่ายได้ละมุนไม่แพ้กันเลยกับกล้องหน้านะครับ และถ้าหากว่าใครยังไม่รู้จักกับ vivo Y100 5G นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้ได้รับชมก็แล้วกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปเนี่ยยังไงผมก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยแล้วกันนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยเนี่ยจะขอบพระคุณมากๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวมารับชมรีวิวกันได้เลยครับ อ้าวก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูกันที่สีที่มีวางจำหน่ายในบ้านเรากันก่อนก็แล้วกันนะครับ ซึ่งมีวางจำหน่ายอยู่ทั้งหมด 2 สีนะครับ สีแรกเลยเนี่ยจะเป็นสีม่วงนะครับ หรือสี Leather Purple นั่นเองนะครับ ส่วนสีที่2นะครับจะเป็นสีดำนั่นเองนะครับ หรือว่าสี Crystal Black นั่นเองนะครับ ก็คือสีที่ผมถืออยู่นี่แหละ คือสีของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้ออกสีดำแบบว่าดำจ๋าๆเลยนะมันจะเป็นสีออกแนวกรมท่ามากกว่านะครับ พื้นผิวของด้านหลังตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นงานด้านนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเราจะเห็นลวดลายกราฟิกที่เป็นทรงดอกจิกนะทุกคนตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมี glitter ระยิบระยับเนี่ยทั่วฝาหลังไปหมดเลย ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยจะไม่มีฐานยกขึ้นมาจากฝาหลังนะครับทุกคนโมดูลกล้องเนี่ยจะเรียบเนียนไปกับฝาหลังเลยนะครับ ด้านในโมดูลกล้องเนี่ยก็จะมีวงกลมใหญ่ๆทั้งหมด 3 วงด้วยกันนะครับ ซึ่งแต่ละวงเนี่ยก็จะมีกรอบสีทองมาครอบเลนส์กล้องเอาไว้ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าดูสวยและดูพรีเมียมมากๆนะครับ แล้วก็จะมีแฟลช LED นะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ขอบของตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ทุกคน การดีไซน์เนี่ยต้องบอกว่าดีไซน์ออกมาได้บางเฉียบเลยนะครับ ขอบของเขาเนี่ยบางเพียงแค่ 7.79 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ แล้วในส่วนของน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ 85.5 กรัมนะครับทีนี้มาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันบ้างนะครับทุกคนขออนุญาตเริ่มจากเรื่องของกล้องถ่ายรูปกันก่อนก็แล้วกันนะครับในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยได้ความละเอียดมาที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.0 เนาะอันนี้แอบเสียดายนิดหน่อยนะครับถ้าจะให้มาสักประมาณ 13 ล้าน 16 ล้านอะไรแบบเนี้ยผมว่าสายเซลฟี่น่าจะถูกใจนะส่วนกล้องหลังเนี่ยมีมาให้ใช้งานทั้งหมด 2 ตัวนะครับกล้องหลักของเขาความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 1.8 นะส่วนกล้องตัวที่ 2 จะเป็นกล้อง Ultra Wide นะครับตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.2 นะและด้านล่างสุดนะครับก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์นั่นเองนะครับอ้าวเรามาดูกันที่เรื่องของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันหน่อยนะครับทุกคนต้องบอกว่าถ่ายได้ดีมากนะครับปกติแล้วเนี่ยซีรีส์ Y มันจะเป็นแบบว่าระดับเริ่มต้นเนาะไม่ได้ดีมากแต่ว่ารุ่นนี้คือฟังก์ชันการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนี่คือจัดเต็มมากๆเรามาเริ่มกันที่กล้องหน้ากันก่อนนะครับกล้องหน้าเนี่ยถ้าเป็นโหมด Beauty นะเราสามารถที่จะปรับค่าความเรียบเนียนของผิวได้และรูปแบบของใบหน้าได้นะครับและในส่วนของ HDR เนี่ยมีมาให้ใช้งานเป็นแบบ auto นะส่วนโหมดภาพบุคคลนะครับปรับได้ทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกค่าความเนียนของผิวหรือรูปแบบของใบหน้าปรับค่า F ได้ด้วยนะและในส่วนของ HDR เนี่ยมีมาให้ใช้งานเหมือนเดิมนะครับในเรื่องของกล้องหน้าเนี่ยต้องบอกว่าการใช้งานโหมด Beauty และโหมดหน้าชัดหลังเบลอใช้งานง่ายมากนะครับคือเราเนี่ยเข้าไปที่โหมดภาพคนนะแล้วกดที่ไอคอนตัว F กดเปิดเพื่อใช้งานโหมดหน้าชัดหลังเบลอและกดปิดเพื่อใช้งานโหมด Beauty คือมันสลับโหมดได้ง่ายมากๆนะครับส่วนการเซลฟี่เนี่ยต้องบอกว่าถ่ายได้ชัดเจนดีมากทุกคน skin tone ของภาพเนี่ยค่อนข้างละมุนมากเลยนะผิวสวยสว่างนะครับถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ยก็ทำได้ดีมากๆครับภาพชัดไม่เบลอ white balance ของภาพเนี่ยมีความใกล้เคียงกันนะครับของทั้ง2โหมดนี้นะส่วนการตัดขอบระหว่างตัวแบบกับฉากหลังเนี่ยถือว่าตัดได้เนียนกริบเลยครับ มาดูกันที่กล้องหลังกันบ้างทุกคน ถ้าเป็นโหมด Beauty เนี่ยปรับได้ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกค่าความเนียนของผิวหรือรูปแบบของใบหน้า ในส่วนของ HDR เนี่ยเป็นแบบ auto นะครับ ส่วนโหมดภาพบุคคลเนี่ยก็ปรับได้ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกค่าความเนียนของผิวหรือรูปแบบของใบหน้า ปรับค่า F ได้และยังมี HDR มาให้ใช้งานด้วยนะครับ เป็นแบบ auto นะสำหรับกล้องหลังแล้วเนี่ยการถ่ายคนผมว่าถ่ายได้ดีไม่แพ้กับกล้องหน้าเลยนะผมว่ามันถ่ายได้ดีในระดับที่ใกล้เคียงกับตระกูลรีโน่เลยแหละทุกคน ผม test มาให้ดูเนี่ยจะมีเทียบทั้งโหมด Beauty และโหมดหน้าชัดหลังเบลอนะครับ โหมด Beauty เนี่ยก็เกลี่ยผิวได้เนียนเป็นธรรมชาติมากๆ และมีความละมุนมากนะครับ ผิวไม่ดูแข็งเหมือนกับรุ่นที่ราคาถูกๆเลยนะ ซึ่งค่า Beauty เนี่ยนางแบบปรับมาที่ประมาณ 50% นะครับก็เนียนและละมุนอย่างมากเลยทุกคน white balance ของทั้ง2โหมดนี้นะครับมีความใกล้เคียงกันมากนะครับการตัดขอบทำได้เนียนเลยทีเดียวครับไม่มีส่วนที่เบลอเนี่ยกินเข้ามาในตัวแบบเลยนะและที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเราสามารถที่จะมาแก้ไขรูปภาพทีหลังได้เช่นถ้าเวลาที่เราถ่ายภาพออกมาเป็นแบบชัดทั้งภาพนะครับเราก็สามารถกดที่ bokeh จากนั้นเลือกจุดที่เราต้องการให้ชัดที่สุดนะครับเลื่อนแถบ F ขึ้นไปด้านบนเมื่อได้ฉากหลังที่เบลอจนพอใจแล้วนะครับก็กดเสร็จสิ้นไปได้เลยนะครับซึ่งภาพที่ได้ออกมานะครับก็ต้องบอกว่ามันเบลอฉากหลังได้ค่อนข้างเนียนมากเลยนะและเรายังสามารถแก้ไขรูปแบบใบหน้าทีหลังได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับความเนียนของผิวปรับความขาวรูปแบบใบหน้าหรือฟิลเตอร์โทนสีต่างๆก็มีมาให้เลือกเยอะเลยครับส่วนการถ่ายวิวถ่ายอาหารถ่ายดอกไม้เนี่ยถ่ายได้ชัดเจนดีมากนะครับผมใช้โหมดภาพถ่ายในการถ่ายรูปนะบางรูปเนี่ยจะมีทั้งระยะ 1x 2x และเลนส์ wide มาเทียบให้ดูด้วยนะครับระยะ 1x และ 2x เนี่ยคือคุณหวังผลได้เลยนะภาพมีความคมชัดมากนะครับผมแอบเสียดายนิดหน่อยตรงที่ white balance ของทั้ง 3 ระยะเนี่ยอาจมีความแตกต่างกันบ้างในบางสถานการณ์นะครับทั้งที่ถ่ายในตำแหน่งเดิมและจุดเดิม ส่วนโหมดกลางคืนนะครับสามารถถ่ายได้ทั้งกล้องหลักและกล้องวายเลยครับผมว่ากล้องหลักเนี่ยถ่ายระยะ 1x ชัดเจนดีมากส่วนระยะ 2x เนี่ยความคมชัดอาจลดลงนิดหน่อยนะครับส่วนเลนส์วายผมค่อนข้างแปลกใจเหมือนกันนะครับไม่แน่ใจว่าทางแบรนด์ vivo เนี่ยตั้งใจทำออกมาหรือว่าเกิดจากความผิดพลาดของซอฟต์แวร์นะครับซึ่งถ้าเราใช้เลนส์วายในการถ่ายโหมดกลางคืนเนี่ยบริเวณที่มีหลอดไฟนะครับจะเห็นมีประกายแสงไฟเนี่ยพุ่งออกมาจากตัวหลอดไฟนะครับแบบที่เห็นในภาพเลยทุกคนถ้าเป็นที่ซอฟต์แวร์นะก็อาจจะต้องรออัปเดตซอฟต์แวร์เพื่อแก้ไขนะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของงานวิดีโอกันบ้างนะครับทุกคนถ้าเป็นวิดีโอกล้องหลังเนี่ยจะอัดได้สูงสุดอยู่ที่ 1080p 30 frame rate นะครับรุ่นนี้สามารถเปิดกันสั่นได้ด้วยนะเพียงแต่ว่ากันสั่นเนี่ยจะเป็นแบบ EIS นะครับหรือว่ากันสั่นด้วยซอฟต์แวร์นั่นเองนะครับวิดีโอเนี่ยถ่ายได้ชัดเจนดีนะวันที่ผม test เนี่ยไม่มีแดดเลยนะครับแต่ว่าวิดีโอเนี่ยไม่มืดเลยนะสีสันวิดีโออาจจะไม่ได้สดมากนะครับเหมือนซอฟต์แวร์เนี่ยเขาจูนสีให้ออกมาโทนประมาณนี้นะครับมีความเป็นธรรมชาติส่วนความนิ่งของวิดีโอเนี่ยต้องบอกว่านิ่งมากเลยนะคุณสามารถใช้มือจับโทรศัพท์แล้วถ่ายได้เลยไม่ต้องใช้ไม้กันสั่นสะดวกมากๆวิดีโอต่อมานะครับจะเป็นวิดีโอเลนส์วายนั่นเองนะครับอัดได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับก็ถือว่าถ่ายได้ชัดเจนดี ไม่แพ้กล้องหลักเลยนะ เพียงแต่ว่า white balance ของกล้อง Y เนี่ยจะมีความอมเหลืองนิดหน่อยนะครับ เวลาเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยคือดีงามมากทุกคนวิดีโอนิ่งนะครับ ไม่มีอาการสั่นมุมมองกว้างเก็บวิวด้านข้างได้ครบเลยครับ มาดูกันที่วิดีโอกล้องหน้ากันบ้างทุกคนอัดได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับ แอบเสียดายนิดหน่อยตรงที่ไม่สามารถเปิดกันสั่นได้นะครับ วิดีโอเนี่ยถือว่าถ่ายได้ชัดเลยครับ เพียงแต่สีสันวิดีโอเนี่ยอาจจะไม่ได้สดมากนะครับ สีสันวิดีโอจะคล้ายกันกับกล้องหลักเลยนะครับ เวลาเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยก็อาจจะมีอาการสั่นบ้างเล็กน้อยครับ วิดีโอต่อมาเนี่ยจะเป็นวิดีโอ Beauty นะครับ ถ้าใครต้องการผิวหน้าเรียบเนียน วิดีโอ Beauty เนี่ยอัดได้สูงสุดอยู่ที่ 720p 30 frame rate นะครับ ความคมชัดของวิดีโอเนี่ยอาจจะไม่ได้ชัดมากนะทุกคน เพราะอัดได้แค่ 720p เท่านั้นเองนะครับ ค่า Beauty เนี่ยนางแบบปรับมาที่ประมาณ 50% นะ ก็ถือว่าเกลี่ยผิวหน้าได้เนียนละมุนดีเลยครับ เวลาเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยอาจจะมีอาการสั่นบ้างเล็กน้อยนะ ต่อมาเรามาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันเลยก็แล้วกันนะครับทุกคน การดีไซน์ของหน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบ dot display นะครับ หรือว่ากล้องเจาะรูตรงกลางนะครับ ขอบของหน้าจอเนี่ยก็ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะครับเนาะการดีไซน์ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะ ปกติแล้วซีรีส์ Y ที่เราเคยเห็นเนี่ยขอบจอมันจะหนาๆนะ แต่ว่าตัวนี้ก็ลดขนาดของขอบจอลงมาทำให้เวลาดูคอนเทนต์เนี่ยดูได้สบายตามากยิ่งขึ้นนะครับ เรามาดูกันที่ panel ของหน้าจอกันหน่อยนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะครับชนิดของหน้าจอได้เป็นจอ AMOLED นะครับมาพร้อมขนาดหน้าจอ 6.67 นิ้วทุกคน ความละเอียดของหน้าจอจะเป็น Full HD Plus นะครับ การดูคอนเทนต์ผ่าน YouTube เนี่ย ผมว่าสีสันของหน้าจอทำออกมาได้ดีเลยนะ สีสว่างสีสดนะครับ ในส่วนของการดู Netflix เนี่ย รุ่นนี้ดู Netflix ได้ที่ความละเอียด L1 นะครับ หรือว่า Full HD นั่นเองนะครับ เวลาดูคอนเทนต์เนี่ย ถ้าเป็นการดูตรงๆนะ โอ้โห ต้องบอกว่าจอคมมากทุกคน แต่ถ้าเผื่อว่าเวลาที่เราดูแบบเอียงๆอะไรแบบนี้นะครับ อาจจะเกิดเงาสะท้อนบนหน้าจอได้บ้างเล็กน้อยนะ ส่วนความหนาแน่นของพิกเซลจอรุ่นนี้ให้มาที่ 394 ppi นะครับ ส่วน refresh rate ของหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้สูงสุดอยู่ที่ 120 Hz นะครับ ใครที่เป็นสายโซเชียลผมว่าน่าจะชอบเลยนะ รุ่นนี้ไถได้ค่อนข้างลื่นมากเลยครับ ส่วนค่าความสว่างของหน้าจอนะครับ รุ่นนี้สูงสุดจะอยู่ที่ 1,200 nit นะครับ ก็ถ้าบอกว่าไปใช้งานกลางแจ้งเนี่ยต้องบอกว่าสบายๆนะ มองเห็นไอคอนต่างๆ ตัวหนังสือต่างๆ ได้อย่างชัดเจนนะครับ ก็ถ้าบอกว่าใครจะเอาไว้วิ่งพวก Line Man Food Panda อะไรแบบเนี้ยก็ถือว่ามองเห็นหน้าจอได้อย่างชัดเจนเลยครับ หรือใครที่ใช้งานกลางแจ้งบ่อยๆ อย่างเช่นพวกโฟร์แมนคนงานก่อสร้างอะไรแบบเนี้ยก็สามารถตอบโจทย์ได้ส สบายๆเลยครับ และนอกจากนี้นะครับในเรื่องของระบบ Security นะครับรุ่นนี้สามารถที่จะตั้งพวกรหัสพินรหัสผ่านอะไรแบบนี้ได้นะครับหรือว่าจะเป็นการปลดล็อกด้วยใบหน้าก็สามารถทำได้นะแต่ถ้าบอกว่าเป็นการสแกนลายนิ้วมือนะครับรุ่นนี้สแกนลายนิ้วมือจะเป็นบนหน้าจอนั่นเองนะครับต้องบอกว่าล้ำเลยนะกับซีรีส์ Y นะครับการสแกนเนี่ยก็ต้องบอกว่าติดเกือบจะทุกครั้งเลยนะแล้วก็สแกนได้อย่างรวดเร็วเลยครับส่วนใครที่ต้องการใช้งาน2หน้าจอนะครับรุ่นนี้ก็รองรับการใช้งาน2หน้าจอได้นะครับแบ่งเป็น2ส่วนเท่าๆกันด้านบน Facebook ด้านล่าง YouTube ก็สามารถทำได้นะครับและยังสามารถแบ่งแบบหน้าต่างลอยได้ด้วยนะครับ Facebook เป็นกรอบเล็กๆส่วนพื้นหลังอาจจะเป็นพวก YouTube อะไรก็ได้และยังสามารถย้ายจอเล็กเนี่ยไปยังตำแหน่งต่างๆได้ย่อหรือว่าขยายหน้าต่างก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับส่วนใครที่ถามหาว่ารุ่นนี้โคลนแอปได้ไหมรุ่นนี้โคลนแอปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Messenger Instagram พวก Line พวก Facebook อะไรแบบนี้เนาะแต่แอบเสียดายนิดหน่อยตรงที่ถ้าเป็นแอปเกมเนี่ยรุ่นนี้จะไม่รองรับการโคลนแอปที่เป็นแอปเกมนะครับส่วนปุ่มการนำทางนะครับบางคนอาจจะถนัดปุ่ม back ฝั่งซ้ายบางคนอาจจะถนัดปุ่ม back ฝั่งขวาคุณสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะเอาฝั่งซ้ายฝั่งขวาสามารถเลือกตัวไอคอนต่างๆเนี่ยได้ตามใจด้วยนะครับหรือจะเลือกเป็นแบบโหมดท่าทางก็สามารถเลือกได้นะครับมาถึงเรื่อง CPU กันแล้วนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้ชิปเซตเนี่ยเป็นตัวชิปเซตที่รองรับสัญญาณ 5G นะครับสำหรับรุ่นนี้ชิปเซตเนี่ยเลือกใช้เป็นตัว Snapdragon 4 Gen 2 นะครับชิปเซตเนี่ยขนาดเพียงแค่ 4 นาโนเมตรเท่านั้นเองนะครับชิปเซตเนี่ยการทำงานเป็นแบบ 8 หัวหรือว่า 8 core นะครับ 2 หัวใหญ่เป็นตัว Cortex A78 นะและอีก 6 หัวเล็กนะครับเป็นตัว Cortex A55 ทั้ง 6 หัวเลยในส่วนของการ์ดจอนะครับมาพร้อมกับ Adreno 613 นะครับซึ่งผม test คะแนน AnTuTu มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแนนรวมนะครับได้ไปทั้งสิ้น 446,312 คะแนนนะครับบางคนเนี่ยอาจจะมองว่า CPU ตัวนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับการเล่นเกมแบบจ๋าๆนะครับผมก็เห็นด้วยนะแต่ถ้าบอกว่าเป็นเกมที่ผมไป test มาเนี่ยผม test มาให้ดู 3 เกมนะครับก็จะมีพวก ROV Free Fire PUBG อะไรแบบนี้นะผมเล่นมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเล่นได้ลื่นเลยนะทุกคนค่อนข้างแปลกใจเลยทีเดียวนะครับเรามาดูกันที่เกมแรกกันก่อนเลยทุกคนซึ่งก่อนการเล่นเกมนะครับเราสามารถเข้าไปแถบด้านข้างนะครับ Ultra Game Mode เพื่อปรับการทำงานของ CPU และ GPU ได้ด้วยนะซึ่งมีทั้งหมด 3 โหมดด้วยกันนะครับโหมดแรกก็คือโหมดประหยัดแบตเตอรี่โหมดที่ 2 ก็คือโหมดสมดุลนะครับโหมดที่ 3 ก็คือโหมด Boost นะซึ่งผมเลือกที่โหมดนี้นะครับเพื่อเร่งการทำงานของ CPU และ GPU แบบเต็มที่นะครับมาดูกันที่เกม PUBG กันหน่อยนะครับการตั้งค่ากราฟิกเนี่ยผมปรับสุดได้ตามนี้นะครับทุกคนก็คือกราฟิกเนี่ยอยู่ที่ HD นะครับในส่วนของ frame rate เนี่ยอยู่ที่ระดับสูงนะครับมาดูกันที่ตัว gyroscope กันก่อนเลยทุกคนผม test มาให้ดูด้วยนะครับซึ่งรุ่นนี้เวลาเล็งเป้าผ่านตัว gyroscope เนี่ยต้องบอกว่ามันลื่นมากๆเลยนะไม่มีอาการหน่วงแม้แต่น้อยเลยนะครับรับรองได้เลยว่าเล็งง่ายไม่น่าพลาดเป้าอย่างแน่นอนนะครับส่วนในเรื่องของความลื่นไหลในการเล่นเกมถือว่าเล่นได้ดีเกินคาดเลยนะทุกคนตัว GPU เนี่ยมันไม่ได้แรงมากนะครับแต่ว่าเล่นได้ลื่นเฉยเลยอาการ lag หรืออาการหน่วงเท่าที่ได้ลองเล่นมายังไม่เจอนะครับเวลาที่เราเล่นแล้วหมุนตัวเร็วๆเนี่ยภาพไม่มีอาการสะดุดเลยนะไหลลื่นดีมากนะครับดูเนียนตาเลยแหละ feeling การ touch ของจอ touch ง่ายบังคับทิศทางง่ายเหมือนเดิมเลยครับส่วนอุณหภูมิหลังจากเล่นจบเกมนะครับอยู่ที่ประมาณ 36.4 องศานะครับอันนี้เล่นในห้องแอร์นะครับโดยที่เล่นประมาณ 1 ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดไปประมาณ 10% นะถ้าเทียบคะแนนความลื่นเต็ม 10 เนี่ยผมให้ไปที่ 8.5 คะแนนเลยครับส่วนเกมที่ 2 จะเป็นเกม Free Fire นะครับกราฟิกเนี่ยผมปรับสุดตามนี้เลยครับซึ่งจากการที่ลองเล่นมานะการปรับกราฟิกสุดแบบนี้ก็ยังเล่นได้แบบสบายๆเลยครับแทบจะไม่มีอาการกระตุกหรือ lag เลยไม่ว่าจะเป็นเวลาวิ่งกระโดดหมุนตัวหรือ pan เป้าแบบเร็วๆอะไรแบบนี้ภาพดูไหลลื่นดีมาก feeling การ touch ของจอก็ยังคง touch ง่ายบังคับทิศทางง่ายนะครับส่วนในเรื่องของความร้อนจัดการได้ดีมากทุกคนซึ่งอุณหภูมิหลังจากการเล่นจบเกมนะครับสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 35.7 องศาเท่านั้นเองนะโดยที่เล่นไปประมาณ 1 ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดไปประมาณ 9% นะครับถ้าเทียบคะแนนความลื่นเต็ม 10 เนี่ยผมให้ไปที่ 8.5 คะแนนเลยครับส่วนเกมที่ 3 จะเป็นเกม ROV นะครับกราฟิกต่างๆเนี่ยผมปรับสุดได้ตามนี้เลยครับสำหรับเกมนี้ต้องบอกว่าเล่นได้ลื่นมากทุกคนสบายๆชิลๆเลยนะโดยที่ช่วงเข้าตี fight ใหญ่ๆตลอดทั้งเกมนะครับ frame rate เนี่ยร่วงลงมาแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับอยู่ที่ประมาณ 58 59 60 ประมาณนี้นะครับมันจะวิ่งอยู่แค่นี้เลยแต่ถ้าบอกว่าเป็น fight เล็กๆนะครับสบายๆ frame rate เนี่ยแทบไม่ร่วงเลยนะ60 แบบนิ่งๆกันเลยทีเดียว feeling การ touch ของจอเนี่ยก็ touch ง่ายเหมือน 2 เกมที่ผ่านมานะครับ touch ติดมือดีมากและยังไม่เจอพวกอาการ touch เพี้ยน touch เอ๋อแต่อย่างใดนะครับสำหรับเกม ROV เนี่ยผมให้ไปที่ 9 คะแนนจากเต็ม 10 เลยครับเรามาต่อกันที่เรื่องของแรมกับรอมกันบ้างทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับแรม8 กิกนะครับมีฟังก์ชัน Extended RAM มาให้ใช้งานนะครับไปดึงพื้นที่ของรอมมาแปลงเป็นแรมได้แปลงได้สูงสุดอยู่ที่8 กิกนะครับเท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของแรมเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 16 กิกในส่วนของรอมเนี่ยให้มาที่ 256 กิกนะครับน่าจะเพียงพอต่อการใช้งานนะข้อดีคือ ROM ของเขาเนี่ยเป็นแบบ UFS 2.2 นะครับซึ่งถ้าหากว่าใครนะครับพื้นที่การใช้งานไม่เพียงพอนะครับก็สามารถซื้อ micro SD card เนี่ยมาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้นะครับรองรับสูงสุดอยู่ที่1 เทราไบต์เลยครับซึ่งผมเองเนี่ยก็ได้ test ประสิทธิภาพการอ่านเขียนมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยซึ่งค่าต่างๆสามารถดูได้ตามนี้เลยครับมาถึงเรื่องแบตเตอรี่กันแล้วนะครับทุกคนรุ่นนี้นะครับได้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับก็เพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้วนะครับ 5,000 มิลลิแอมป์เนี่ยแต่ที่เด็ดคือรุ่นนี้นะครับรองรับการชาร์จเร็วสูงถึง 80 วัตต์นะปกติแล้วเนี่ยซีรีส์ Y จะไม่ค่อยให้มาแบบนี้นะครับรอบนี้ถือว่าให้มาดีมากๆและที่สำคัญเลยเนี่ยคือเขาแถมอะแดปเตอร์ 80 วัตต์ภายในกล่องมาให้ด้วยนะคือให้มาแบบพร้อมใช้งานเลยนะครับทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของงานลำโพงกันบ้างนะครับทุกคนและหลายคนเนี่ยไม่อยากจะเชื่อนะผมทำคลิปรีวิวแกะกล่องไปเนี่ยตกตะลึงในเรื่องของงานลำโพงมากซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย vivo จะไม่ค่อยให้ลำโพง2ตัวมานะแต่ว่ารอบนี้ได้ลำโพงมาใช้งาน2ตัวนะครับระบบเสียงสตูดิโออีกต่างหากนะครับแล้วก็คุณภาพเนี่ยก็ต้องบอกว่าดีมากเลยนะทุกคนต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยละกันนะครับยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิปเดี๋ยวเรามาลองฟังกันครับ
ไม่ดีหนึ่งคือหึงเมื่อใครใกล้เธอสองคือเพ้อเวลาห่างกันสามคิดถึงเธอทุกวันเพื่อนกันไม่เป็นแบบนี้
ในส่วนของเวอร์ชัน Android นะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับ Android 14 นะครับเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยแล้วก็มีการครอบทับด้วย Funtouch OS 14 นะครับส่วนในเรื่องของ Wi-Fi ก็รองรับได้ 2 ความถี่ครับทุกคน 2.4 GHz และ Wi-Fi 5.0 ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันครับส่วนค่ามาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นนะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับ IP54 นะครับก็คือกันพวกละอองน้ำละอองฝนอะไรแบบนี้กันได้แต่ถ้าบอกว่าจะเอาไป test ด้วยการจุ่มน้ำเนี่ยอันนี้ตัวเครื่องไม่รองรับการจุ่มน้ำนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องของปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันบ้างนะครับ ทุกคนเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเลยจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ ซึ่งรุ่นนี้การใส่ซิมเนี่ยจะเป็นแบบ Hybrid Slot นะครับ ต่อมาจะเป็นไมค์สนทนานะครับ แล้วก็จะเป็นช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยลำโพงนะครับ ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยมีปุ่มเพิ่มเสียง ลดเสียงและปุ่ม power นะครับ ด้านบนของตัวเครื่องเนี่ยมีไมค์ตัดเสียงรบกวนมาช่วยในเรื่องของงานวิดีโอด้วยนะ ส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยว่างเปล่านะครับ ทีนี้มาดูกันที่อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ภายในกล่องกันบ้างนะครับ ทุกคนมีอะไรมาให้เราใช้งานกันบ้างนะครับ ชิ้นแรกเลยเนี่ยจะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ หัวชาร์จของเขาเนี่ยสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ 80 วัตต์นะครับ อันนี้แถมมาให้พร้อมใช้งานเลยครับ ส่วนชิ้นที่ 2 จะเป็นสาย USB นั่นเองนะครับ ซึ่งพอร์ตเนี่ยจะเป็นพอร์ต Type C นะ เป็นแบบ A to C ครับ ชิ้นที่ 3 จะเป็นเคส TPU นะครับ เป็นแบบใสขนาดไม่หนาไม่บางนะครับ ตรงเนี้ยผมแนะนำว่าคุณควรจะใส่เอาไว้นะ เพราะขอบของเขาเนี่ยเป็นขอบแบบว่างานมันวาวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอบของตัวเครื่องอาจจะเป็นรอยได้ง่าย แนะนำว่าใส่เคสไว้เนี่ยจะดีที่สุดนะครับ และชิ้นที่4เนี่ยจะเป็นฟิล์มใสนะครับ ซึ่งฟิล์มใสของเขาเนี่ยติดมาให้บนหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ และชิ้นสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเข็มจิ้มซิมนั่นเองนะครับ ในส่วนของราคาเปิดตัวนะครับ vivo Y100 5G เนี่ยราคาเปิดตัวอยู่ที่ 9,999 บาทนะครับ ก็เป็นมือถือที่เน้นในเรื่องของการถ่ายรูปนะครับ ถ่ายวิดีโอนี่คือเหมาะเจาะมาก ถ่ายเซลฟี่อะไรแบบเนี้ยผิวหน้าค่อนข้างละมุนนะครับ ส่วนถ้าใครจะเน้นในเรื่องของงานวิดีโอ วิดีโอตัวนี้มีกันสั่น EIS มาให้ใช้งานด้วยนะครับ เท่าที่ลอง test มาก็ถือว่าวิดีโอเนี่ยนิ่งเลยนะครับ สามารถเอาไปใช้ทำงานต่อได้แบบสบายๆเลยนะครับ ซึ่ง EIS ตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้ทั้งกล้องหลักและกล้อง ultra wide อีกด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครเน้นในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ อย่างที่บอกไปนะว่าเกมที่ผมไป test มาเนี่ยมันเล่นได้ค่อนข้างลื่นมากนะครับ สามารถตอบโจทย์สำหรับสายเกมเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลย ส่วนสายคอนเทนต์แน่นอนว่าจอเนี่ยคุณได้จอดีเลยนะครับ จอ AMOLED สีสันความสว่างสดใสต้องบอกว่ามันดีมากๆ หรือถ้าหากว่าคุณสนใจสินค้านะครับ ทุกคนสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ใส่สินค้าไว้ให้นะครับ รับรองได้เลยว่าลิงก์ที่คุณสั่งซื้อเนี่ยจะเป็นสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามนะ สวัสดีครับ